เช้าวันนี้เสียงคำรามดังกึกก้องจากฝูงบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศไทยแหวกอากาศเหนือฟ้าชายแดนไทย กัมพูชาราวกับส่งสัญญาณให้ทั้งโลกได้รู้ว่ากองทัพไทยยังคงพร้อมรบเต็มกำลังการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการซ้อมรบขั้นสูงที่สะท้อนศักยภาพด้านยุทโธปกรณ์และความพร้อมของนักบินมืออาชีพแหล่งข่าวด้านความมั่นคงเปิดเผยว่าภารกิจดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธการ ยุทธบดินทร์ที่เพิ่งถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความเข้มข้นและโหดกว่าเดิมทุกขั้นตอนการฝึกในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การทดสอบกำลังแต่เป็นการส่งสารชัดเจนว่าไทยมีขีดความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามอย่างฉับพลันเส้นทางบินของ F-16 ถูกกำหนดอย่างแม่นยำใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีจากฐานบินถึงเป้าหมายก่อนทำการโจมตีเชิงสัญลักษณ์ด้วยกระสุนซ้อมรบพลังสูงเป้าหมายเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์จำลองในฝั่งตรงข้ามเพื่อสร้างสถานการณ์เสมือนจริงให้กำลังพลได้ฝึกภายใต้แรงกดดันเหมือนในสนามรบหลังสิ้นสุดการโจมตีทางอากาศหน่วยรบพิเศษจากกองทัพบกได้รับสัญญาณเข้าสู่พื้นที่ทันทีด้วยยุทธวิธีเคลื่อนที่รวดเร็วสูงสุดเป้าหมายคือการเข้าควบคุมและยึดจุดสำคัญที่ถูกระบุไว้ล่วงหน้าทั้งนี้เพื่อจำลองสภาวะที่ ต้องแทรกซึมในพื้นที่ข้าศึกหลังการสนับสนุนทางอากาศยุทธบินเวอร์ชั่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้เป็นการผสมผสานพลังรบจากทุกเหล่าทัพทั้งทางบกทางอากาศและทางน้ำภายใต้การบังคับบัญชาแบบบูรณาการข้อได้เปรียบคือสามารถโจมตีและป้องกันได้ในเวลาเดียวกันทำให้ฝ่ายตรงข้ามไม่มีโอกาสตั้งหลักผู้บัญชาการกองทัพอากาศกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า F-16 ในครั้งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงสมรรถนะสูงสุดทั้งด้านความเร็วที่เหนือเสียงความคล่องตัวในการเลี้ยวหลบและระบบอาวุธนำวิถีที่แม่นยำระดับเซนติเมตรการซ้อมรบเช่นนี้ยังช่วยเพิ่มประสบการณ์ และให้นักบินและเจ้าหน้าที่ภาคพื้นอย่างมีนัยสำคัญเครื่องบินทุกลำใช้กระสุนซ้อมรบชนิดพิเศษที่ให้แรงระเบิดและเสียงใกล้เคียงของจริงเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับหน่วยภาคพื้นและจำลองบรรยากาศการรบเต็มรูปแบบขณะเดียวกันยังคงมาตรการรักษาความปลอดภัยสูงสุดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อชุมชนรอบพื้นที่ฝึกหน่วยรบพิเศษที่เข้าพื้นที่ใช้เทคนิคการกระโดดร่ม HALO High Altitude Low Opening ซึ่งเป็นวิธีที่ต้องใช้ทักษะและความกล้าสูงสุดเนื่องจากกระโดดจากความสูงกว่า 25,000 ฟุตแล้วเปิดร่มในระดับต่ำเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับ จากเรดาร์ฝ่ายตรงข้ามกองบัญชาการยุทธบดินทร์เน้นย้ำว่าจุดประสงค์หลักของการฝึกครั้งนี้คือการสร้างความเชื่อมั่นว่าทุกเหล่าทัพสามารถปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตร พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์โดรนสอดแนมที่ติดตั้งกล้องความละเอียดสูงบินเหนือพื้นที่ฝึกตลอดเวลาทำหน้าที่บันทึกภาพและส่งข้อมูลไปยังศูนย์บัญชาการกลางทันทีการประสานระหว่างภาพจากอากาศและข้อมูลจากหน่วยภาคพื้นทำให้การตัดสินใจของผู้บังคับบัญชาแม่นยำยิ่งขึ้นทหารที่เข้าร่วมภารกิจเล่าว่าความรู้สึกขณะอยู่ในสนามฝึกนั้นไม่ต่างจากการอยู่ในสนามรบจริงเสียงเครื่องบินแรงสั่นสะเทือนจากการระเบิดและคำสั่งที่ต้องตอบสนองทันทีล้วนเป็นบททดสอบความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจชาวบ้า ในพื้นที่ชายแดนที่สังเกตการการฝึกกล่าวว่าแม้จะรู้สึกตื่นเต้นและตื่นตระหนกในตอนแรก แต่เมื่อได้รับคำอธิบายก็รู้สึกมั่นใจว่ากองทัพกำลังทำเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้ประเทศการฝึกครั้งนี้ยังนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์เส้นทางการเคลื่อนกำลังและจุดโจมตีเพื่อให้การตัดสินใจเป็นไปอย่างรวดเร็วและลดความผิดพลาดให้เหลือน้อยที่สุดระบบสื่อสารภาคสนามถูกเข้ารหัสด้วยมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดป้องกันการดักฟังหรือการแทรกแซงจากฝ่ายตรงข้ามทำให้ข้อมูลคำสั่งเดินทางถึงกำลังพลโดยไม่มีการรั่วไหลกองทัพเรือและกองทัพบกยังคงมีบทบาทสนับสนุนสำคัญโดยมีเรือตรวจการลาดตระเวนตามเส้นทางน้ำและยานเกราะภาคพื้นคอยสนับสนุนการลำเลียงยุทธภัณฑ์ไปยังจุดต่างๆแผนยุทธบดินทร์ในครั้งนี้ยังถือเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองและการทหารไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยมีศักยภาพปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติทุกเมื่อที่จำเป็นแม้ปฏิบัติการจะมีความเข้มข้นสูงแต่กองทัพยืนยันว่าทุกขั้นตอนปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบเชิงลบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบรรยากาศหลังภารกิจเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความภูมิใจของกำลังพลหลายคนมองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญในการแสดงศักยภาพและพิสูจน์คอว หามแข็งแกร่งของกองทัพไทยแผนการฝึกในอนาคตยังคงเดินหน้าต่อเนื่อง โดยจะเพิ่มสถานการณ์จำลองที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เพื่อทดสอบการตอบสนองของทุกหน่วยในภาวะวิกฤตขั้นสูงสุดปฏิบัติการยุทธบดินทร์ครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการซ้อมรบธรรมดาแต่คือการประกาศศักยภาพทางทหารของไทยในระดับภูมิภาคพร้อมย้ำให้ชัดว่าประเทศไทยจะยืนหยัดปกป้องแผ่นดินเกิดอย่างไม่มีวันถอย